เก่งสวัสดีค่ะพอดีหนูดูในตึก
สวัสดีครับ
TikTok อะค่ะติดตามเฮียเฮียเก่งมาค่ะแล้วก็
อ๋อครับ อ๋อโอ้ขอบพระคุณมากครับ
ทีนี้หนูไปดูแบงค์ยี่สิบอะค่ะมันมันเหมือนที่เฮียลงใน TikTok อะค่ะ
อ๋ออ๋อแล้วได้มาจากไหนครับเนี่ย
ได้มาจากเออหนูซื้อของที่เซเว่นมาค่ะ
อ๋อ
อยากให้เฮียดูว่ามันขายได้ไหมคะ
ซื้อในเซเว่นแล้วได้มาเหรอ โอ้เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยน้องเขาบอกเขาได้มาจากเงินทอนจากเซเว่นเห็นไหมผมบอกแล้วว่ารุ่นนี้หาตลกหาผิดแบบอะมันง่ายเพราะรุ่นนี้มันผิดเยอะเนี่ยเห็นไหมผิดตัวเลขเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย อ่าเห็นไหมตัวเลขมันเคลื่อนไปอีกข้างนึงเป็นคนละครึ่งแล้วเนี่ยแต่ข้างบนติดเลยนี่อย่างเงี้ยแปลกจริงเนี่ยอย่างเงี้ยรับซื้อมีเอามาขายได้อย่างเงี้ยหาง่ายนะตลกเยอะอย่างเงี้ยให้ผมให้สองพันแล้วกันครับให้ไปสองพันแล้วกัน
เออ ค่ะอันนี้หนูขอเพิ่มอีกได้ไหมคะเฮีย
ของเพิ่มเหรอ
ขอขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมคะ
มันสภาพสภาพในการผ่านใช้นะเอาไปสองพันสองแล้วกันอ่ะถ้าไม่ผ่านใช้จะให้มากกว่านี้นะ
ได้ ร้านเฮียเก่งนี่อยู่ที่คลองถมที่เดียวเหรอคะ
สองที่จะมีมีคลองถมเซ็นเตอร์กับสายใต้ใหม่เอสซีพลาซ่าสองสาขา
หนู หนูติดตามเฮียเก่งใน TikTok ตลอดเลยแล้วก็ดูช่อง TikTok อันนี้คือ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ
ดีใจมากเลยว่าขายได้หรือเปล่าเลยเอาเลยดูดูใน TikTok ก็รู้เลยก็เลยเอามาดู
ขายได้ขายได้เห็นไหมแค่สังเกตอ่า คอยสังเกตคอยดูเนี่ยได้ขายจริงเห็นไหมยี่สิบแรกได้สองพันสองของจริงมีดูดีๆดูในคลิปช่องผมนะแล้วก็เดี๋ยวเอามาขายได้ตังค์แน่ๆขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะเฮียเก่งขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ